มาวันนี้รีวิวแบบ flash sale นะผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน ที เอส Big Bike
ครับและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
ที่อยู่ข้างหน้าผมวันนี้นะ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด
อ่าใช่
Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า
ศูนย์เจ็ด ครับ
นะสภาพนางฟ้าสีดำ
อือหื อ
นะ คือถ้าบอกว่าสภาพนางฟ้าแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะ
อ่าไม่ต้องพูดแล้ว
เพราะมันกิฟจริงๆ
ใช่
คันนี้ นะ ไล่รายละเอียดแบบนี้เลยดู
อืม
นะดู นะอุปกรณ์ตกแต่งมีนิดหน่อย
อ่า
นะ ยางเยิงได้โซ่สเตอร์ใหม่กิฟทำไมถึงใหม่ขนาดนี้รู้ป่ะนก
ครับ อืม
อะ
เจ้าของไม่ใช้นะ
ทำไมถึงใหม่ขนาดนี้รู้ไหมไม่น้อย
ครับ อ๋อ
อะ
ปึ๊บโอ้โห
เก้าพันโล
เก้าพันโล
เก้าพันโลเท่านั้น
ถึงว่า
นะไร้ที่ติ
ครับผม
ไหนสตาร์ท warm เครื่องหน่อยดิ
วอร์มเครื่องนิดนึง
อ้าว
อ่ะ
อะไรอีกอะ
เครื่องเย็น ล้างเสร็จก็ขึ้นเลย
ไม่คุณไม่ปล่อยให้ปั๊มติ๊งมันทำงานเมื่อกี้
ปล่อยแล้ว
เออ เป็นไง
อ่ะวอร์มนิดนิดนึง
กิ๊บกิ๊บ แล้วขอบอกนะฟรีดาวนะ
ฟรีดาวดิคันนี้
ฟรีดาวผ่อนถูกผ่อนสบายๆหกสิบงวด
อืม ครับ
จะสี่ปีห้าปีก็ได้
อืม
นะแล้วบอกเลยร้านผมมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่
นะจากกรุงศรีออโต้
ครับผม
อ่ะไม่ธรรมดาเว้ย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้โหเป็นไง
โอ้
สายโดด
ท่อเดิมยังเล้าใจอ่ะ
สายโดดโหดจริงๆ
อ๋อ
วันท่วมไหม
หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
สภาพนางฟ้าแบบนี้นะ แล้วขอบอกนะ ฟรีดาว
ฟรีดาว
นะ สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อคุณจะไม่พลาด
ครับ อ่าอ่า ไม่พลาด
รถ ที่เข้าใหม่
รถสวยๆราคางาม
นะ แล้วก็ใครอยากจะได้รถแบบราคาตัดที่พ่อค้าแม่ค้าเขาตัดกันนะติดตามหน้า Facebook อะเพจผมไว้
ๆใช่ อ่า
นะ Facebook ก็เฮียตี๋จัดให้นะตรงตัวพิมพ์เข้าไป
ครับ ครับ
ใส่สูตรอยู่นะภาพพื้นหลังสีแดง
อ่า ใช่
หรือเพจซื้อขายบิ๊กไบค์บายเฮียตี๋จัดให้ก็ได้
ใช่
นะแล้วคุณจะไม่พลาดของดีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ